สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูวิธีการปอกจำปะดะนะคะ เป็นพันธุ์ตรัง วี หนึ่ง นะคะ ปลูกที่สวนนะคะ ต้นจะแก่อายุประมาณมากกว่า แปดสิบ ปีแล้วนะคะ ลูกประมาณนี้นะคะ สองถึงสี่ ลูกต่อ สาม กิโลนะคะ สาม กิโลทางสวนขายแค่ สามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ เรามาดูเนื้อข้างในกันนะคะ ว่าเป็นยังไงเนื้อเหลืองสีทองนะคะ ดูใกล้ๆเลยค่ะ ลูกเล็ก แต่แน่นไปด้วยเนื้อแล้วก็เมล็ดนะคะ หวานหอมอร่อยนะคะ มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์นะคะ รับรองว่าได้ชิมแล้วจะติดใจแน่นอน จำปะดะพันธุ์ตรัง วี หนึ่ง